สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับวันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธครับแห่งวัดบ้านไร่ปีสองห้าสามเจ็ดกับเหรียญเสาห้าคูณพันล้านโอ้โหเป็นเหรียญรูปไข่ครับตอนแรกผมว่าเนื้อกระไหลทองธรรมดาหรือเปล่าครับตอนนี้ไปดีข้อมูลหาข้อมูลมาแล้วนะโอ้โหเหรียญรุ่นนี้นะครับไม่ธรรมดา เคยไปถามราคาเขาขายพันกว่าบาทสองพันเนี่ย <laughs> เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่ชุบน้ำทองคำครับชุบน้ำทองคำแท้โอ้โห เป็นเหรียญแจกกรรมการนะเหรียญนี้นะครับ ดูดิความสวยนะเขาบอกให้ดูขอบข้างผมขอซูมเลยนะครับนี่เขาถ้าอนาคตจะมีเก๊ก็ดูขอบตัดเงี้ยขอบตัดนะครับนี่ขอบตัดดูนี่ขอบตัดเป็นรอยประมาณนี้แหละ <laughs> นี่ครับกับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นนี้นะครับกับรุ่น เสาห้าคูณพันล้านนะครับโอ้โห รุ่นนี้กล่องก็ดูนะกล่องก็เป็นตัวหนึ่งดูได้นี่กล่องข้างหลังเขียนวงการพระเครื่องใช่ไหมนี่กล่องเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยนะแล้วตัวเหรียญจริงอ่าตัวเหรียญจริงความสวยโอ้โหจมูกโดนไม่จมูกผมเนี่ย โอ้โหนี่ครับความสวยนะเป็นชุบน้ำทองคำด้านล่างก็ต่อโค้ดนะครับนี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ มีจุดไข่ปลารอบเหรียญนะ ชุบน้ำทองข้างบนเขียนว่าคูณพันโอ้โหพันเป็นตัวเลขแล้วก็ล้านครับ หลวงพ่อคูณปีสามเจ็ดโอ้โหตอนนี้กระแสหลวงพ่อคูณก็บางรุ่นก็เริ่มมีราคาแล้วนะครับใครเริ่มสะสมก็ดูสะสมเหรียญสวยเหรียญชอบแล้วกันนะครับด้านหลังก็เขียนว่าเสาห้านะครับมีอักขระเลขยันแล้วก็เลขแล้วก็ยันประจำตัวหลวงพ่อคูณนี่ยันน้ำเต้าตัวนี้เลยนะครับ นี่ ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะกับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเสาห้าคูณพันล้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซ เอ็ม สายบุญหรือ ไลน์ ไอ ดี ซุป เอ็ม หกเจ็ดหกเก้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ